สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคลีนิครักษาใจ ขอขอบพระคุณนะคะจากใจที่ติดตามรับฟัง เราจะขับเคลื่อนพลังงานชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกัน โดยพึ่งตนพึ่งธรรม เพื่อเป็นทางของความหลุดพ้นจากความทุกข์ค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณคุณที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้สถานการณ์ของคุณดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายโดยทั่วๆไปนะคะ เราได้ใช้ไพ่ยิปซีเป็นอุปกรณ์ในการถ่ายทอดถึงคุณค่ะ แล้วเราก็จะพึ่งตนพึ่งธรรมเพื่อให้คุณได้มีเคล็ดลับต่างๆในการพลิกชะตาชีวิตของคุณด้วยตัวของคุณเองค่ะ เรามาดูนะคะว่าคุณคุณที่เกิดในวันพฤหัสจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาของคุณ คุณอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องราวอะไรต่างๆมากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหา เรื่องของอุปสรรค ในเรื่องของการที่เราต้องเจอกับวิกฤตต่างๆ แต่ทีนี้ทั้งนั้นตัวของคุณเองอาจจะทำบุญทำกุศลไว้ดี จึงทำให้คุณได้รับอิทธิพลบ้าง อาจจะไม่มากมายเท่าไหร่ ถ้าหากว่าคนไหนที่ได้รับผลกระทบน้อย คุณก็มีบุญอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณมากนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครได้รับผลกระทบมาก นั่นก็หมายความว่าเราต้องมาเติมในเรื่องของพลังงานของบุญบารมีของคุณค่ะ สถานการณ์ณตอนนี้ของคุณนะคะ อาจจะดูไม่มีอะไรที่เป็นการตอบรับกลับมาหาตัวของคุณ มันเป็นแค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าจิตใจของคุณตอนนี้หลังจากที่ได้ใช้พลังงานมามากพอสมควร จิตของคุณตอนนี้มีความเคลื่อนไหวน้อย เลยทำให้ดูเหมือนกับว่ามีแรงดึงดูดสถานการณ์ต่างๆน้อยลงไป แต่อย่าวิตกกังวลนะคะ ถือซะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการพักผ่อนอิริยาบถ พักผ่อนในเรื่องของจิตใจ พักผ่อนในเรื่องของร่างกายของคุณด้วย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตและการขับเคลื่อนพลังงานในรอบต่อไปค่ะ คุณสังเกตได้จากตัวของคุณเองนะคะว่าถ้าหากว่าคุณฟื้นแล้วนะคะจากร่างกายที่คุณได้รับการพักผ่อน คุณจะเห็นถึงความกระตือรือร้นที่เกิดขึ้นเองมันเป็นพลังงานธรรมชาตินะคะ จะรู้สึกว่าเราอยากจะมีแรง มีเรี่ยวมีแรงในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งคุณจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะคะ หลังจากที่คุณเฉยมาพักหนึ่งแล้ว คุณจะมีพลังงานพร้อมสำหรับการขับเคลื่อน อะไรที่คุณมีความสามารถ คุณมีสติ คุณมีปัญญา มันจะถูกผุดขึ้นมาเป็นแรงบันดาลให้กับตัวของคุณเอง ถือซะว่าเป็นการเริ่มต้นมิติใหม่ของคุณ อย่ากลัวการเริ่มต้นนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกฎธรรมชาติค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วถึงจุดนี้ของคุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มีการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณ และมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะตัวของคุณเองนั้นมีคุณภาพอยู่ในดวงชะตาของคุณอยู่แล้วค่ะ จะเห็นได้จากว่ามีไพ่ดีๆอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณมากมาย อย่าปรุงแต่งอะไรที่มันเกินไปนะคะ บางครั้งการปรุงแต่งที่เกิดจากความคิด การปรุงแต่งที่เกิดจากจากความรู้สึกของคุณนั้น มันก็ไม่จริงนะคะ เราเอาสติของเรามาอยู่กับปัจจุบันดีกว่าค่ะ ฝึกจิตของเราด้วย ฝึกทำสมาธิด้วยนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณนั้นต้องปฏิบัติธรรมควบคู่กับการดำเนินชีวิตค่ะ ถ้าหากว่าคุณปฏิบัติธรรมควบคู่กับการดำเนินชีวิต นั่นหมายความว่าตัวของคุณเองนั้นได้เข้าถึงธรรมชาติของจิตใจของคุณ เพราะจิตใจที่มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นเรื่องราวต่างๆเอาไว้มากมาย มันทำให้จิตของเราหนัก ไม่มีพลังงานขับเคลื่อน แต่การปล่อยวาง มันทำให้จิตของคุณมีความ เบาโปร่งสบาย แล้วมันเป็นพลังงานที่ดีของคุณ ที่จะดึงดูดไอ้เรื่องของกระแสพลังงานที่ดีเข้ามาหาตัวของคุณค่ะ ให้ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะที่ถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นการให้เราได้เข้าถึงธรรมะของที่เป็นแก่นแท้ เป็นธรรมะที่ไม่ถูกปรุงแต่ง แล้วก็เป็นธรรมะที่ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะคะ จิตใจของคุณจะได้กระแสของบุญกุศลที่แท้จริงที่สะอาดที่บริสุทธิ์ค่ะ และที่สำคัญคือเราได้เข้าใจถึงธรรมะ แล้วเราจะทำให้เราได้พัฒนาในเรื่องของการเจริญสติเจริญปัญญาด้วย ถือว่าเราได้เจอขุมทรัพย์นะคะ ที่ใครได้เข้าถึงธรรมะ ที่ถูกต้องนะคะ ถือว่าเป็นขุมทรัพย์ เป็นของที่มีค่าที่สุดที่มนุษย์จะพึงได้รับนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี เข้ามาหาดวงชะตาของคุณ หรือตัวของคุณและของที่จะเข้ามาหาคุณนั้น มีโอกาสได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ต่างฝ่ายต่างเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ทำความคุ้นเคยกัน แล้วก็ออกมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจที่ดี ซึ่งมันหมายถึงมิตรภาพ หรือบางคนก็อาจจะได้พบกับคู่ครอง คู่บุญ คู่วาสนา คู่บารมีด้วยนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักครอบครัว ถือว่าเป็นดวงของคุณที่จะมีโอกาสได้สัมผัสและได้พบเจอนะคะ แต่ว่าตัวของคุณนั้นจะต้องเพียรในเรื่องของการปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยนะคะ ชีวิตของคุณจะได้เจอแต่เรื่องราวที่ดี ถ้าหากว่าเราจะต้องอยู่ท่ามกลางมรสุมที่เราจะต้องเจอกับเรื่องราวปัญหาต่างๆมากมาย เราจะเห็นได้ว่าความทุกข์มีอิทธิพลสำหรับตัวของคุณน้อย จิตใจของคุณจะสงบร่มเย็น มันจะเป็นภูมิคุ้มกัน แล้วก็มันเป็นเครื่องกันภัยของเราได้อย่างดีที่สุดค่ะ อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะคะ ในโลกใบนี้ สัตว์โลกก็ต้องเป็นไปตามกรรม แม้แต่ตัวของเราเองก็อยู่ภายใต้กฎเงื่อนไขนี้เช่นกันค่ะ ขอให้เราทำแต่กรรมดีนะคะ เมื่อกรรมดีที่เราทำ มันก็จะเป็นผลให้เราได้รับสิ่งนั้นเช่นกัน สิ่งที่เราทำออกมาจากใจของเรา มันคือเจตนาของเราค่ะเจตนาของเราดี เราก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีค่ะ เจตนาของเราไม่ดี สิ่งนั้นมันก็จะกลับมาหาเราโดยธรรมชาติและก็เป็นอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ไม่มีใครทำให้เรานะคะ นอกจากตัวของเราเอง พึ่งตน พึ่งธรรม นี่คือเครื่องอยู่ของเราค่ะ จะเห็นได้ว่าคุณคุณที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นค่อนข้างสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว มันอาจจะอยู่ในกระแสจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง แต่ทีนี้เราก็ต้องมาเข้าถึงในเนื้อแท้แก่นแท้ของธรรมะให้ได้นะคะ มันเป็นอานิสงส์ผลบุญสูงสุดของคุณในชาติปัจจุบันนี้ค่ะ เหตุของความเจริญเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ จากนี้เป็นต้นไปในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์ฟื้นฟูขึ้นมา มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์สมหวัง มีข่าวดี มีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณ ตามบุญตามวาสนาของคุณนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านอาจจะได้รับเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน แต่ ทุกๆท่านจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับในเรื่องของพลังงานด้านดี อยู่ที่ตัวของคุณเองด้วยนะคะว่าคุณจะพัฒนาตัวของคุณเองอย่างไร ในเรื่องของการที่เข้าถึงสภาวะธรรมที่เป็นระบบธรรมชาติที่มีศักยภาพนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ถ้าหากว่าเรามีพลังงานจิตใจที่ดี มีสมาธิ มีสติ มีปัญญานะคะ อยู่ที่ตัวของคุณ แล้วก็ลงมือทำในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ อะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้ว หรือว่ามันยังมาไม่ถึง ขอให้คุณปล่อยวางนะคะ แล้วลงมือกับมันอยู่ที่สติ อยู่ที่ปัญญาในปัจจุบันของเรา เพราะปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันในปัจจุบันนี้นะคะ จากนี้เป็นต้นไปขอให้คุณได้รับแต่เรื่องราวที่ดี มีสิริมงคลเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะคะ แล้วก็ประสบกับความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง แล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าจะแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนทัศนคติอะไรกันได้นะคะ ติชมกันได้นะคะ แล้วเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ